กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกับช่องน้องนัดคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาหาหน่อไม้เนาะ มาหาอยู่หากินหาหน่อไม้กับเฒ่าแม่สองคน หลังจากมาแต่ก่นนั้น พี่สังก่นหัวกระเทียมเนาะ มาหาหน่อไม้หน่อมัน
สบายดีเด้อพี่น้องทุกทุกท่าน อยู่ใกล้อยู่ไกลเอ้ย
พบพ้อกับยายจื่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
ยายจื้นอีกแล้ว
เออ มีหมากข้อบ่นี่
โอ้ย มันละดกแท้ๆเด้อ หมากข้อต้น
ว้า สะพอจังเห็นนั่นหล่นลง หมากข้อต้นนี่แซ่บไปได้นี่ จะได้กินหมากข้อแล้วพี่น้อง หมากข้อก็คือหมากแบบนี้แหละนี่ อันนี้เป็นเอิ้นหมากข้อเนาะ แต่ว่ามันยังดิบ มันยังบ่สุก หาหน่อไม้หน่อมันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหาหน่อไม้ยามเช้ากับเฒ่าแม่ ไปตาสิได้สิดีอยู่บ่ คือมีฮอยเสาะหลายแท้ เพราะว่าบ่ได้หาแต่บ้านเฮาเนาะ บ้านเพิ่นก็มาหาคือกัน ขนาดว่าสาวจ่อยยังมาฮอดอันห้วยนาเฮาเลยพี่น้องเอ้ย
จ่อยมาฮอดพี้บ่
แม่น มื้อก่อนน่ะเพิ่นมาผู้เดียว เพิ่นมากับน้องเขย เพิ่นมาผู้เดียว โอ้ ถ้าแม่นี่หาเป็น ถ้าแม่นเฮานี่บ่ได้กินดอก พี่น้อง เห็นแล้ว หน่อหนึ่ง
บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง
หน่อบ่ใหญ่ดอก เป็นตะปูตะเป้าหั่นแหละ
ชมลำมันได้แล้ว ให้ลำกันหน่อยๆ ไปให้หน่อมัน
<laughs> หมุนเป็นหมุนนะคันกับเฒ่าแม่นะ นั่น ได้อีกแล้วบ่แม่นตะปูดบ่ โอ้ ได้อีกเลย หาก็ได้สามแหนงพี่น้อง วิธีหาหน่อไม้ก็คือ ส่องเบิ่งก้นไปนำ เสาะไปนำเนาะ ขวัดไปขวัดมาแถวเหง้ามันแหละพี่น้อง มาออกมาไฮ่มานากับเฒ่าแม่เพื่อสิกลับเข้าเมือกะ เอาให้คุ้มพี่น้องเอ้ย ต้องหาอยู่หากินเมือเนาะ คือเฮาว่าอะไรแดดออกมาเพราะว่าฮ้อนแหม แดดเผาเลียรอ ลมก็บ่มี บ่ทำแม่
โอ้ยบ่ได้ลูกเอ้ย
เด้เห็นตัวนี้เห็นแต่ปลายเด้นะทางหน้าน่ะ
ไป
จักสิน้อยหรือใหญ่
โอ้ยเห็นแต่ปลายกับมันก็สิจับได้บ่
<laughs> มันคือใหม่แท้เนาะ
มันคือปลาลีอยู่ในแท้
คือลีอยู่ในค่ะแท้วะ พี่น้อง เห็นแต่ปลายเห็นบ่พี่น้อง
โอ้ยลูก อยู่ใน
โก้ยอยู่ใน ซับยากแล้วก็เนี่ย มาเผาหน่อไม้ไว้ให้ทำแม่ ได้สำได้ก็เอากับแม่เอ้ย ต้องซับดอกไม้นะ จะเลยเจ็บในท้อง แม่ก็บ่คอยอยู่ดีลูกก็บ่คอยอยู่ดีพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวโฮมโฮม เออบักใหญ่นะ ใหญ่เติบ ได้สำนีหาอันก็พอละ พอแกง มาหากับทาแม่ซื่อๆพี่น้องเอ้ยแต่ตัวเองกินบ่ได้ดอกเพราะว่าหน่อไม้พิษกระเพาะเนาะ ก็อดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยของโปรดได้นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้ของโปรดซ้ำอดจ่อยพี่น้องเอ้ย เวลากินก็สิบ่ลงมาไก่ดอกพี่น้องยันอดบ่ไหว
กินบ่ได้ก็มาหา
สิหลีทั้งเฮือนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
กินบ่ได้ก็มาหาบ่ลูกเอ้ย
มากับทาแม่มาเป็นหมู่ทาแม่เนาะ
มาเป็นหมู่พี่น้อง
ทาแม่มาผู้เดียวยันเพิ่นเป็นเมื่อย ยันเพิ่นเป็นเมื่อยเนาะเพิ่นแห่งบ่คอยอยู่ดีอยู่ไปหาซับไว้เมื่อวานก็เป็นเมื่อย2-3เถื่อบ่ทาแม่
โอ้
นั่นแหละจะบ่อยากให้ไปผู้เดียวนะ
เมื่อยก็มันแดดมันนายนี่แล้ว ก็เมื่อยเลือดล่มบ่สะดวกสบายเผา
แม่น นั่นแหละจะมาเป็นหมู่เพิ่น
ก็นี่เบิ่งแล้วบ่
ยัง มาเผาน้ำไม้ให้ซื่อๆเมื่อกี้นี่
มานั่งเบิ่ง
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่นะ
ว้าวทำไมเฮ็ดขาวทำไม
ไป
เฮ็ดขาวเฮ็ดขาวมาเอาแกงใส่หน่อไม้นี่
นะ
ปักลายเต๋อพี่น้อง เฮ็ดคอนเนาะ
มาเบิ่งใกล้ๆ
เฮาก็จะเอิ้นว่าเฮ็ดขาวพี่น้องเพราะว่ามันขาว
ให้มาปลูกไว้
ตั้งแต่ก็เฮ็ดคอนบ่มีไผปลูกแล้วเกิดธรรมชาตินี่แหละ ถ้าแม่สิเก็บเห็ดคอนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันก็สิเกิดอยู่เรื่อยเด้อคอนตัวนี้นะ คอนตัวนี้ไปแล้วละมาเบิ่งอยู่เด้อลูกเด้อ
แกงใส่หน่อไม้เนาะ เสียดายบ่มีจุดจี่แกงใส่ จุดจี่ก็บ่ค่อยมีเลยพี่น้องเอ้ย
เจ้ามีแต่กล้วยเล็กแล้วเริ่มบ่มีจุดจีบ
<laughs>
มีแต่กล้วยเล็ก
แม่นโอ้ยหมดคือลายแต่เบิ่ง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 เอาหมดออกให้ก่อน
ไปหายไปหน้า
พี่น้อง เก็บเห็ดขาวเมื่อแกงใส่หน่อไม้
เออ เฮ็ดหยังก็เอาเบิ
ส่วนมากเพิ่นสิเอิ้นว่าเห็ดคอนดอกเฮาเอิ้นเห็ดขาวเนาะ
ด เฮ็ดหยังก็เอาเบิด โอ้ย
เอาเบิดคืออันีคือแนว
ด เหือกะเหือย่อเหือย่าง
แม่นเหือย่อยเหือหยังพี่น้องเอ้ย เพื่อสิหาได้สำนี้ก็ได้ เหือลายไข่ย่อย
เลาะไปทางพูนทางเมือง
ปะ เลาะห้วยเลาะห้องพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้หัวนาง มาเป็นหมู่ทาแม่กินบ่ได้ก็ได้ มาหาซอยทาแม่ จังไรยายจืดแล้วสิเป็นเมื่อย ผู้เฒ่าผู้แก่สุขภาพบ่ค่อยดีเนาะพี่น้อง เป็นธรรมดา โอ้ยเห็นแต่ห้อยเพิ่นหักเอาไป หน่อไม้ก็ได้ ปุป่าไปแถวนี้แล้ว โอ้ย ติดต่อขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง อันนี้ก็ มันห้วยนี่กับบ้านแม่น้องดำกับมาหาคือกันพี่น้องเลย บ้านแม่น้องดำ บ้านห้วยม่วงเนาะ บ้านสาวจอย เพิ่นก็มาอยู่
ก็ห้อยก็หักเอาหมดแหละใช่ไหม
เออ
หมดกันไปแล้วก็สอนแย่ มัน
เขาจะมาหาก่อน
มา น้ำลงไป
เคี้ยวไปตามีแท้ มาคืออึดคืออยากแท้หน่อไม้นี่ฮะ บูป่าบู ดงไปตามนี่แหละ ทำไมควายจุจี
ใช่จุดจีน่ะคือเบียนเห็น
บ่มีเดี๋ยวนี้เฮามาควายแถวไหหน้าก็บ่ได้
บ่
แม่น ปกติจุจีมันสิลายเลย ฝนตกห่ำแล้วมันบ่มีแม่เอ้ย
ฝนตกน้ำหรือบ่มีบ่
แม่น หาหยังก็อึดพี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้อยู่ได้กิน อึดอยาก หาอยู่หากินก็ได้ หกเขือพี่น้องเอ้ย หกเขือลายผลไปก็ยากมีแต่ป่าอุ่มสนองคองมีแต่น้ำ เพราะว่าอยู่หัวอยู่ห้องเนาะ บูป่าบูดง ถ้าแม่นั่งพักผ่อน พี่น้องเมื่อตื่มน้ำไม้อยู่เฮือนพี่น้อง เมื่อใส่กับน้ำไม้อยู่เฮือน ที่น้ำไม้ปลูกไว้กอเดียวใน ทางหลังเฮือนอะไรเนาะ มาตื่มกัน น้ำไม้ก็ได้อึดจากกะเลียโล
โอ้ย มันอึดก็อึดนั่นแหละลูกเอ้ยตะกี้มันก็บ่ได้คือเดียวนี้ได้
ชีวิตหาอยู่หากิน
ตะกี้บ่ได้คือเดียวนี้แม่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้แล่นลงมาเอาน้ำมัน เอาไม้นั่น
แม่นตะเก่าน่ะลายพี่น้องเอ้ย
กอใหญ่ บานนี่มันละมาตายขี้ มันมาตายลงต้นไผ่นี่ก็เป็นหมาก เป็นหมากก็มาหล่นลงก็มาฮุบเอาน้ำมันขางกอไผ่นี่ไปพัด พัดแล้วก็ไปต้มเห็ดหวานโอ้ยบักคี
เออ
หน่อไม้คี
เป็นแบบนั้นทีเดียวนี่
พ่อใหญ่นั่นเราไปหา เอาพัดเอาน้ำหวยน้ำหองนะมาต้มใส่น้ำตาลสู่ลูกสู่เต้ากินตะกี้นะ ตะกี้มันสิกอใหญ่ได้หน่อไม้นี่มันขึ้นเหี่ยวมันกระแดงจึงคืง จนหาตัดเอาเห็ดตอกเขาตอกน้ำ
เดี๋ยวนี้เบิ่งพี่น้อง
มันบ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย
ก็หน่อย
โอ้ย
ๆฟังลำมวน
โอ้ย อันนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ยขั้นมาโลกอันนี้บอกคือเก่าเมื่อหลังผู้พังเอ๋ย เป็นตาสั่งหลายเด้ข้าสิจ๋าดอกวันนี้ ชีวิตคนมันก็ยังบ่ทันเที่ยงพี่น้องเอ๋ย หากินไปวันวันบ่มีได้ดอกสีเที่ยง อันนี้เด้อโลกยังคุณเจ้ายังพี่บ่คือกี่เจ้าก่อนหลัง เดี๋ยวนี้เนาะเขากะข่าวโยปังปังว่าโลกแน่มีหลายพ่อแม่เอ๋ย โลกกะโลกนอโควิดแม่นไผติดโนยากสิเศร้าอยู่ใดเด้อ จักเป็นหยังเดโนไทย โลกอันใดกันเดโน สั่งมาใหม่สั่งมาจริง โอ้ยเกิดมาโนหากก็ได้ยินจันเดี๋ยวนี้ตั้นว่าตั้งแต่กี่บ่เคยได้แม่นได้ยิน อันนี้ครั้งแน่เกิดนะสะดุงโจรบ่เที่ยวไปทางใดผู้พังเอ้ย ทางบุตรีเจ้าบุตรตากะบ่ให้ไปทางใดเขาแต่ดงดอกพงไม่ ฮักษาเอาดอกเด้อไทย คันไทยเฮาเจ้าเล่าเฮา บ่มีได้เจ้านี่เน่ โอ้ยพากันหักษาไว้เน่อย่าไปซุ่มนั่นลอลินอย่ากลัวยานโลกภัย คันแม่นไผติดได้โตเป็นพิษเป็นภัยมันสิติดต่อไปไกลต่อไปเด้อเด้อไทย ย่านหลายเด้อดอกทั้งคอย โลกอีหยังเด้นอสังมาเจ้าแม่นบ่เที่ยง โอ้ยโลกอันนี้ข้ามาคิดนั่นคำคอยสาแล้วแม่นอีหลี มาเสียใจโนปานไผไว้ เห็นใน โนโทรศัพท์ลูกมาได้แม่นกดไลพี่น้องเอ๋ย อันนี้เนาะทางประเทศดอกเมืองไทย ทางประเทศดอกอินเดียบาดแห่งหายสาแล้วแม่นอีหลี บังเขาตายสนันเนือนเนาะสนันเนือนจืนเห็นแน่ทั้งตกใจพี่น้องเอ๋ย โอ้ยเด้เนาะเขาเผากันจนบ่ไหวแม่จืนเฮา น้ำตาย้อย อันนี้เด้เกิดเป็นคนคือกันแท้มาอีตนสงสารแม่ยายจืนผากน้ำตาจ่อไป ซอย น้อง
สงสารเพิ่นสงสาร
ผากน้ำตาไปซอยนะพี่น้องเอ้ยคนคือกันศาสนาคือกัน ตั้งประเทศอินเดียเนาะก็น้อยเห็นเมื่อวานนี้
ตายจนว่าเผา
เขานั่นกองที่คลองแดนอยู่พี่น้อง อันนี้เนาะแม่ยายจืนแล้วก็ปากกันบ่ได้สงสารเด้แม่นอีหลี แพ้ก็ดีนะพี่น้องหักษาเนนอในกายพี่น้องเอ๋ย อันนี้เนาะอย่าให้โลกเนาะแพ้ภัยต่อไปคะเนอไทย ขอ มาลำดอกพันนี้ขอบประคุณคันหลายๆพวก FC เจ้าทุกท่าน ฮักษาตนนอสาโตเด้อพวกพี่น้องไก่ไก่ให้อยู่ดี แม่ยายจืนเห็นดอกแท้แท้ โลกผิดให้ดับไปเด้อพี่น้องเอ๋ย สาธุเด้อขอให้พ้นภัยเจ้าทั้งปวงให้สวงเศร้านอเบิดเกียง โลกอีหยังอย่ามาใหม่ ให้แก่กัน คันโลกภัยบ่ให้ห่วมผู้พังเอ๋ย แม่ยายเจือนแล้วก็เป็นนั่นละห่วงแท้ก็ขอเป็นปาคุณเด้นอ สาธุมีแต่น้ำจิตน้ำใจพี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไสก็ได้พี่น้องเอ้ย
เป็นจังได เป็นจังไดพี่น้องม่วนอยู่บ่พี่น้องม่วนเลยตบมือให้แม่ยายจื้นหน่อยเด้
เกียรติอย่าสร้างแม่ยายจื้นเด้อแม่ยายจื้นนี่โอ้ย
อ เพิ่นก็เป็นห่วงพี่น้อง
บ่แม่นสิว่า
สาวไก่สาวไก่สุขุสุคนเนาะ
คนก็อยู่ในศีลในธรรมอยู่ได้แม่ยายจื้นมาเห็นแล้วน้ำตาออกโอ้ยทางประเทศอินเดียประเทศพระพุทธเจ้าเนาะ โอ้ยสบายตายกระดักกระดอแท้ โอ้ยจะแม่นสะสงสารเด้พี่น้องเอ้ยโรคภัยหักษาเด้อ คันถ้าภัยเป็นโรคเป็นภัยก็อย่าไปใกล้หมู่ ต้องรักษาให้ดีบ่ให้แพร่ภัยใส่หมู่เด้อพี่น้องเอ้ย โรคอันนี้เนี่ยคือโรคตายหาตายภัยติดก็บ่อยากคอยรอดพี่น้องเบิ่งในเข้าเจ้าตายน่ะกองคืออยู่ พี่น้อง
แม่นเห็นแล้วสงสารพี่น้องเอ้ยุ
สาธ
เห็นแล้วสงสารเพิ่นเนาะถ้าม่วนถ้าหยังก็กดคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อแม่ยายจื้นจังสิลำต่อไปพี่น้องให้กำลังใจแม่ยายจื้นเข้ามาในเด้อพี่น้อง ให้กำลังใจแม่ยายจื้นเข้ามาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องการหาหน่อไม้กันเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มแม่ยายจื้นต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเนาะพี่น้องให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องสบายดี
ไปเมื่อลอย